กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุน เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ ท่านผู้ชม เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายนถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ และสำหรับท่านที่คำนวณมาแล้วนะคะว่าท่านผู้ชมเนี่ยเกิดราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าท่านจะใช้ในเรื่องของศาสตร์โหราศาสตร์ไทย ใช้ในเรื่องของการแบ่งแบบสากล หรือการแบ่งแบบนิรยนะนะคะ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีเมถุนค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆกันเลยนะคะ อาจารย์ยิปซีคลายใจจะร่ายพระคาถามหาศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ อาจารย์ BFC ใครใจขออนุญาตนะคะ ตัดไพ่เนี่ยครึ่งหนึ่งนะ แทนตัวชาวราศีเมถุนค่ะ และเลือกไพ่นะคะ แทนตัวชาวราศีเมถุนนะคะ จำนวน 12 ใบค่ะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านผู้ชมเป็นผู้ที่เกิดธาตุลมนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย นะเป็นชาวธาตุลมนะคะ นะ ท่านจึงเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีที่เป็นเลิศมากๆเลยนะคะ มีในเรื่องของการติดต่อเจรจาพูดคุยที่ดีมี communication ที่ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่หมอชวนท่านผู้ชมคุยเนี่ยเดี๋ยวหยิบไพ่ขาด หยิบไพ่เกินอย่างไรนะคะ แม่หมอขอเช็คก่อนสักครู่นะคะ <laughs> ขาดอีก3ใบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะแม่หมอเลือกไพ่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ย สามารถจินตนาการได้เลยนะคะให้เหมือนกับว่ามารับคำพยากรณ์จากที่บ้านของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ เรียงไพ่นะตามตำแหน่งต่างๆที่ได้ศึกษามานะคะท่านผู้ชมนะ ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยเขามีอายุอานามมามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะความแม่นยำชัดเจนเนี่ยจึงมีมากไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะนะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่าเอ๊ะไพ่ท้ายกองเขาบอกอะไรนะคะท่านผู้ชมได้องค์เทพพระพายนะคะ ไพ่พระพายเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้ท่านผู้ชมมีความวู่วามความใจร้อนนะคะนะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้มีความใจเย็นรู้เนื้อรู้ตัวค่ะ สติมาปัญญาเกิดค่ะให้คอยมีสติสัมปชัญญะนะคะอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะท่านผู้ชมไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะนะโอ้โหไพ่นี่ชัดเจนมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่นะคะแล้วอ่านให้กับท่านผู้ชมเนี่ยทีละใบทีละใบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมดูซิเอ๊ะเป็นอย่างไรนะคะท่านผู้ชม สำหรับไพ่ใบแรกนะคะได้องค์เทพพระพิรุณค่ะ เป็นความโชคดีนะคะของชาวราศีเมถุนนะตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมักได้รับโอกาสดีๆนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากบุคคลต่างๆที่อยู่ในแวดวงของตัวท่านผู้ชมค่ะหยิบจับสิ่งใดช่วงนี้มี ผู้ที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนท่านเป็นผู้ที่มีการติดต่อเจรจาที่ดีแล้วนะคะ เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีที่เป็นเลิศจึงใช้จังหวะและโอกาสนี้นะคะดึงในเรื่องของความรู้ความสามารถ นำมาใช้อย่างสุดชีวิต นะคะการติดต่อเจรจาการพูดคุยกับวงการต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมเองมีโอกาสมีชื่อเสียงเรื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกท่านผู้ชมคะลองสังเกตดูนะในพระหัตถ์ขององค์พระพิรุณเนี่ยนะ ถือลูกแก้วมีแสงระยิบระยับระยิบระยับอยู่นะคะท่านผู้ชมนะโอ้โห ชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลของชาวราศีเมถุนนี่ เลื่องลือระบือไกลเนี่ยไปทั่วโลกนะคะนะดีมากๆเลยอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมไพ่ไทยกล่องเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะนะแล้วก็อย่าลังเลอย่าสงสัยด้วย คอยกลับมาอยู่กับจิตกับใจรู้เนื้อรู้ตัวลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยลำดับต่อมานะคะ องค์ พระกฤษณะโอ้โหวันนี้เนี่ยไพ่ชัดเจนสวยงามมากนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ไพ่ใบนี้ อยู่ในตำแหน่งดีตำแหน่งเลิศตำแหน่งความมั่งคั่งความร่ำรวยตำแหน่งเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะไพ่บอกว่าให้ท่านผู้ชมคอย ฟัง บทสวดมนต์พระคาถาเงินล้าน นะหากท่านเนี่ยสวดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะให้ท่านเปิดไปทาง ช่องทางโซเชียลมีเดีย นะคะแล้วพิมพ์ไปว่าพระคาถาเงินล้าน เปิดฟังบ่อยๆค่ะท่านผู้ชมนะคะเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะเงินหลักล้านเงินไหลๆล้านมีโอกาสหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่ตัวท่านผู้ชมมีโอกาสท้าโถมใส่ตัวท่านผู้ชมค่ะนะช่วงนี้เนี่ยหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การสำเร็จสำเร็จนะคะการติดต่อเจรจาดีการพูดคุยดีนะคะมีความเข้าจิตเข้าใจในวงการนะของตัวท่านผู้ชมค่ะ มีโอกาสได้จับเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านนะคะท่านผู้ชมได้องค์พระกฤษณะเนี่ยนะและ หากท่านผู้ชมมีจังหวะและมีโอกาสดีๆเดินทางไปที่วัดแขกนะคะไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศนะและหลังจากนั้นก็เข้าไปกราบนมัสการองค์พระกฤษณะค่ะนะขอพรนะคะจากพระองค์ค่ะให้มีในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยพูดแล้วเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะคะชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมแหมไพ่สวยงามมาก อ๋อวันนี้มีไพ่ประจำตัวด้วยนะคะของชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมขึ้นมาพอดีเลยอาจารย์พูดเลยแล้วกันนะคะ ท้าววิรุฬหก นะท้าววิรุฬหกเนี่ยพระองค์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่โฉลกกับชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมค่ะชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยควร ไป บูชานะคะนำมาบูชาที่บ้านเนี่ยไว้ในห้องพระของบ้านท่านผู้ชมเนี่ยเป็นการดีมาก พระองค์นี้นะคะเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นะคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดทางทิศใต้ ของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะคะรวมทั้งโลกมนุษย์ของเราด้วยนะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะทิศโชคลาภทิศมั่งคั่งทิศมั่งคั่งร่ำรวยของท่านผู้ชมเนี่ยให้เดินทางไปทางทิศใต้ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะมีโอกาสไป กราบ แล้วนำมาสักการะบูชาที่บ้านมาไว้ในห้องพระที่บ้านก็ดีมากเป็นท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่นะคะท้าววิรุฬหกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉลกกับชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะแหมท่านขึ้นมาพอดีเลยนะคะในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมค่ะ ลำดับต่อมานะคะ พระยายมราชค่ะ การที่ท่านผู้ชมเนี่ยคอยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะคิดดีพูดดีทำดีเป็นสิริมงคลในชีวิตของท่านผู้ชมค่ะนะโอ้โห การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะเป็นกฎ เหล็กเลยของจักรวาลของโลกใบนี้ของจักรวาลของเราเลยนะคะท่านผู้ชมนะ พญายมราชก็มาแนะนำว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาส่งมีบุญบารมีดีมากทั้งบุญเก่าบุญใหม่นะคะนะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องคอยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะสวดพระคาถาเงินล้านบ่อยๆสวดพระคาถาอิติปิโส สวดพระคาถาชินบัญชรนะคะทำบุญตามศาสนานะคะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ออกมา บอกดีมากๆเลยทีเดียวนะคะและดวงชะตาของชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้การเดินทางไปเหนือล่องใต้ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศประสบความสำเร็จนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยเป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะลำดับต่อมานะคะ พญาภารีจับปูทศกัณฐ์ค่ะท่านผู้ชมนะคะไพ่ใบนี้ก็เตือนมาสักนิดหนึ่งนะคะว่าให้ท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะ คำพูดบางคำพูดนี่นะคะท่านผู้ชมของบุคคลบางคนที่อยู่ในสังคมของท่านผู้ชมเนี่ยบางท่านเนี่ยนะคะเขา แพ้แสงนะท่านอาจจะเป็นผู้ที่มีแสงสว่างเจิดจ้าเจิดจรัสมากก็ได้ นะแล้วบางท่านบางคนในสังคมของท่านช่วงนี้เขาแพ้แสงสว่างที่เจิดจรัสในตัวท่าน นะคะบางครั้งท่านอาจจะต้องพบกับคำพูดที่ดับฝันนะเป็นคำพูดที่มาดับฝัน นะคะเป็นคำพูดที่เหมือนกับ เป็นตะปูอะมาตอกชะตาชีวิต ให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตฉันอยู่นิ่งอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้นะคะช่วงนี้อาจจะเจอบ้าง นะท่านผู้ชมดังนั้นอย่าลืมค่ะไพ่ก็แนะนำมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าให้ทำไมคะรู้เนื้อรู้ตัวค่ะอย่าวู่วามอย่าใจร้อน ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ คอยมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะ เห็นไหมคะไพ่เตือนมานะคะพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ค่ะนะคะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้ พระอรุณเทพบุตรค่ะโอ้โหโครงการใหม่เรื่องราวใหม่สิ่งใหม่ๆที่ชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยนะสามารถสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นและ ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วได้นะคะพระอรุณเทพบุตรมานะอาจจะเป็นโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ นะคะ นำตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูบาอาจารย์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ นะเข้าไป ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ไปเก็บเกี่ยวเทคนิคกิมมิค ความรู้ต่างๆค่ะแล้วนำมาสรรสร้างสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเองกำลังจับอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจอะไรก็ตามนะคะนะสรรสร้างลงมือทำมีการวางแผนมีการดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z เลยนะคะชาวราศีเมถุนและรีบเร่งดำเนินการสิ่งนั้นนะคะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาค่ะ เมื่อประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมค่ะให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีเมถุน ขณะนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจกำลังพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2568 อยู่ค่ะนะคะ โอ้โหใบนี้สวยงามมากองค์พระแม่ลักษมี เมื่อสักครู่นี้นะคะไพ่แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางไปวัดแขกไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศแล้วนะคะ ไปกราบนมัสการองค์พระกฤษณะแล้ว อย่าลืมค่ะ กราบนมัสการองค์พระแม่ลักษมีด้วยนะคะ องค์พระแม่ลักษมีกำลังมาอวยพร ดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุน ชาวธาตุลมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยค่ะ คิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะ โอกาสที่ท่านผู้ชมจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกำลังรอท่านผู้ชมอยู่ นะ โอ้โห ดวงดีมาก ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมมีความท้าทายใดๆก็ตามในชีวิตนะคะไพ่องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยมาคอยเปิดมาคอยปัดเป่านะคะ สิ่งที่มาขัดมาขวางสิ่งที่เป็นความท้าทายต่างๆ ให้ สลายหายไปนะคะ ท่านผู้ชมนะ โอ้โห ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ชาวธาตุลมดวงดีมากนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง มีเกราะแก้วทั้ง7ชั้น คอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากๆเลยค่ะนะลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชม องค์เทพธิดาพระจันทร์ค่ะนะสำหรับท่านใดนะคะที่แต่งงานแล้วนะ มีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วไพ่บอกเลยค่ะว่าคู่ชีวิตของท่านผู้ชมเนี่ยดวงนะเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้ค่ะ อยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลาย เป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนเวลาอยู่กับคนพิเศษนะ ให้คอยหมั่นแสดงความมีน้ำจิตน้ำใจต่อคนรักคนพิเศษ ของท่านผู้ชมเนี่ย มากๆนะคะ บอกรักกันทุกวันนะ คอยรำลึกถึงในวันแรกเนี่ยที่เริ่มรักกันนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานเกณฑ์การแต่งงานสูงนะได้องค์เทพธิดาพระจันทร์มาเนี่ยความรักอยู่ในช่วงที่สดชื่นนะคะ อยู่ในช่วงที่ดีมากๆเลยนะคะนะดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยบางครั้งท่านอาจจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สองมือที่สามเอาไว้บ้างก็ดีนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับท่านที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันโกรธกันงอนกันเคืองกันนะคะ เกณฑ์การคืนดีกันสูงมากๆค่ะนะโอ้โหดีมากเลยนะและท่านผู้ชมทราบไหมว่า องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยนะพระองค์เป็นเทพแห่งความรักด้วยนะคะไหนๆไปวัดแขกแล้วไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศแล้ว ไปกราบนมัสการองค์พระกฤษณะไปกราบนมัสการองค์พระแม่ลักษมีแล้ว ขอพรความรักไปด้วยเสียเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ ลำดับต่อมานะคะ พระโคนนทิค่ะนะโอ้โห พระโคนนทิบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยปลอดภัย การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ นะโอ้โหมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านผู้ชมอยู่การติดต่อเจรจานะคะการพูดคุยนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือไปคุยในเรื่องการเรียนไปคุยเรื่องโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ประสบความสำเร็จค่ะท่านผู้ชมนะโอ้โหแสดงความยินดีกับชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมด้วยค่ะ ไพ่สวยมากๆเลยนะในวันนี้นะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะหากท่านใดเนี่ยเคยเจ็บป่วยอยู่นะคะเกณฑ์การหายป่วยมาแล้วนะคะนะสุขภาพแข็งแรงนะได้พระโคนนทิเนี่ยนะคะ ลำดับต่อมานะคะองค์เทพพระพุทธค่ะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย แม่หมอเนี่ยจับไพ่ใบนี้มานะคะสัมผัสถึงพลังงานดีๆได้เลยค่ะว่าบ้านที่อยู่อาศัยของท่านผู้ชมเนี่ยชอบให้ท่านผู้ชม สวดมนต์ไหว้พระ ชอบให้ท่านผู้ชมดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้มีความสะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะสิ่งใดไม่ได้ใช้รีบจำหน่ายใจแจกไปเสียโดยเร็วค่ะบ้านท่านใดไม่มีห้องพระหาฉากหาชั้นหนังสือมากั้นเป็นห้องพระนะคะสามารถนำตัวท่านผู้ชมเองนำบุตรหลานไปนั่งสมาธิได้สัก5นาที10นาที15นาทีนะคะท่านผู้ชมบ้านท่านผู้ชมเนี่ยมีพลังงานดีมากๆค่ะนะองค์เทพพระพุทธมาบอกแล้วนะคะโอ้โหวันนี้พลังงานของท่านผู้ชมนะคะชาวราศีเมถุนที่เข้ามาในช่องของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยพลังงานของท่านผู้ชมนะคะทะลุจอโทรศัพท์มาเลยทีเดียวค่ะนะ <laughs> ลำดับต่อมานะคะเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะของชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมหน้าที่การงานของท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีค่ะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการบริหารจัดการดำเนินการไปอย่างดีเยี่ยมค่ะนะได้ท้าววิรูปักษ์เนี่ยมีความระมัดระวังสูงนะคะมีความเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีเป็นผู้ที่มีความระมัดระวังบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z ค่ะนะโอ้ไพ่สวยมาก ลำดับต่อมานะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรค่ะการที่ชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยมีความปรารถนาอันแรงกล้านะคะที่ต้องการประสบความบางท่านเนี่ยต้องการประสบความสำเร็จ บางท่าน มีความปรารถนานะคะ ในเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวนะคะ ไพ่กำลังบอกว่าให้ลงมือทำเนี่ยในทันทีค่ะ นะอย่ามัวลังเลอย่ามัวสงสัยอย่ามัวผลัดวันประกันพรุ่ง ให้ลงมือทำในทันทีค่ะ นะดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถของท่านผู้ชมออกมาใช้อย่างสุดชีวิตดำเนินการไปตามลำดับขั้นตอน นะคะ ลงมือทำในสิ่งนั้นเนี่ยด้วยความรัก นะคะและเมื่อสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆจนเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงนะคะอย่าลืมค่ะให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะไพ่ทักมานะอย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่ารอคอยนะคะท่านผู้ชมนะ ลำดับต่อมานะคะท้าววิรุฬหกค่ะโอ้โหท้าววิรุฬหกบอกเลยว่าการที่ ชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะนำตัวเองเนี่ยไปพัฒนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆที่ตัวท่านเองเนี่ยสนจิตสนใจอย่างเช่น สนใจในเรื่องของการเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษารัสเซียภาษาเยอรมันภาษาญี่ปุ่นเป็นต้นมีความสนจิตสนใจในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของวิชาไพ่พรหมยาน ศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการศาสตร์พยากรณ์ในเรื่องต่างๆศึกษาในเรื่องของหินสีมงคลของอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาและเรื่องราวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่ท่านผู้ชมมีความปรารถนาอันแรงกล้า นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีแล้วนะคะ นะทุกท่านเนี่ยมีระยะเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยเท่ากันดังนั้นนะคะท่านผู้ชมจัดสรรเวลาของท่านผู้ชมเนี่ยให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด นะคะและลงมือทำในทันทีให้เขาเกิดความสำเร็จในไพ่บอกว่าโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเพราะตัวท่านเองมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแถมซ้ำยังได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะคะส่งผลให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยโอกาสที่ท่านผู้ชมจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี รอท่านอยู่นะคะชาวราศีเมถุนชาวธาตุลม และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนชาวธาตุลมจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ท่านผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะท่านผู้ชมจะต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยให้ดี ทำตัวให้มีความอบอุ่นในเวลาค่ำคืนนะคะ และกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ